หลังจากที่เราตัดกิ่งก้านลำต้นออกไปแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ตอ ก็พร้อมที่จะขุดนะครับ สำหรับต้นโมกริมรั้วตรงนี้นะฮะ จากที่เคยรกๆพอตัดออกก็ดูโล่งเลยครับ ก็จะขุดไปทำเป็นบอนไซนะครับ โดยการเริ่มจากขุดรอบๆโคนต้นก่อนนะครับ ใช้เสียมเหล็กแหนบนะครับในการขุด ก็เป็นเสียมที่คมกว่านะครับถ้าเป็นเสียมธรรมดามันจะงัดลำบาก ต้องใช้เสียมคมๆแล้วก็หนักๆแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับ สับไปรอบๆนะครับให้ให้รากขาดก่อนนะ ไม่ต้องดึงนะครับไม่ต้องดึง ใช้เสียมสับรากให้ขาด สับรากรอบๆให้ขาดแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นรากข้าง ข้างล่างครับ พอรากขาดแล้วเราก็งัด งัดให้ตุ้มดินมันขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ไปหนึ่งตอแล้วครับ ยังมีอีกหลายตอนะครับ หนึ่งตอผ่านไป ตอที่สองครับต่อเลย ต้นโมกนี่ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับเพราะว่าเขาทนแล้วก็ ฟื้นเร็ว เราขุดไปแบบนี้เราก็เอาไปชำต่อได้เลย ไปชำแล้วก็เดี๋ยวเขาแตกยอดออกมานะครับ จะทำบอนไซทรงไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับต่อที่สองผ่านไปครับ เริ่มต่อที่สามนี่เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ต้องนั่งขุดแล้วครับ แล้วก็ต่อที่สามนี่ รากจะอยู่ลึกหน่อย ต้องขุดลงไปลึกๆเลยกว่าจะเจอราก ใหญ่นะ พอเจอรากแล้วก็สับให้ขาด เสียมเหล็กแหนบนี่ดีครับงัดได้ด้วย สับ สับรากใหญ่ๆนี่ขาดเลยครับแล้วก็ งัดได้ นะครับ ต่อที่สามครับเรียบร้อย จบไหมครับ ยังมียังมีต่อที่สี่นะ ต่อที่สี่ก็นั่งขุดนะครับ จริงๆแล้วใช้เวลาทั้งวันนะครับสามสี่ตอนะครับ นึกถึงคนขุด ไม้ล้อมมาขายนะครับ มันต้องเหนื่อยน่าดูครับแต่ว่าขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่ครับ มีการต่ออีก ต่อที่สี่นี่จะพิถีพิถันหน่อยครับ เพราะว่าโคนรากเขาสวยดี เป็นทรงใกล้จบเลยครับเราเอามาตัดนิดหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วครับ ครับได้แล้วครับต่อที่สี่ครับเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ